ทราบมาว่าก่อนที่หลวงตาจะมาอยู่ที่เนี่ยครับ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แห่งนี้ มีพระอยู่มาหลายรูปแต่ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะ ที่พักสงฆ์ตรงนี้เริ่มจากปีพ.ศ. 2526 เมื่อก่อนเป็นที่ธุรกันดารลึกลับพอสมควร
ครับผม
วัดนี้เป็นที่เล่าขานกันเป็นที่เขาเรียกว่า อะไรนะภาษาไทย
อาถรรพ์อย่างนี้เหรอครับหลวงตา
ประมาณเนี้ย
โอ้ใครมาอยู่ก็คืออาจจะต้องมีอันเป็นไปหรือว่าอ๋อต้องออกไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เพน <laughs> ส่วนมากอยู่ไม่ได้นานก็ไปเปลี่ยนเยอะ
อ้าวแล้วตอนหลวงตามาอยู่ที่นี่มีความกังวลบ้างไหมครับ
ไม่มีด้วยอาจจะเป็นประสบการณ์ที่เราอยู่ป่ามานานมั้งอยู่มาทุกหลายจังหวัดหลายภูเขา
ก่อนที่จะมาที่นี่หลวงตาอยู่ที่ไหนมาก่อนฮะ
หลวงตาอยู่บวชกับหลวงปู่ศรีมหาวิโรวัดป่ากุงพ.ศ. 2542 และหลวงตาก็เป็นพระป่าในสายหลวงปู่มั่นเราก็อยู่แต่ป่าอยู่แต่ถ้ำแต่ภูอยู่แต่ป่าช้าอยู่แล้ว
แล้วหลวงตามาอยู่ที่วัดบ่อน้ำพระอินทร์นี่กี่ปีแล้วครับ
5 ปีเข้าปีที่6ละโอ้ยเมื่อก่อนหลวงตาอยู่คนเดียวเนี่ย
ฮะ
กลางคืนมาหลวงตาไม่ชอบเปิดไฟ
ครับ
หลวงตาชอบอยู่มืดๆน่ากลัวไหม
ครับ
โอ้ถ้าเป็นคนปกติก็ อยู่ไม่ได้อะ
สมัยก่อนมันไม่เหมือนที่ผมเห็นวันนี้ใช่ไหมครับหลวงตา
ยังกุฏิกกอกเมื่อก่อนมันมีแค่กกอกเดียวๆกุฏิหลังเดียวแล้วก็มันมีแค่ทางเดิน
ครับ ครับ อ๋อ
นี้เล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียวเป็นเหมือนแบบอยู่กลางป่าอย่างนี้เลยใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่แล้วกุฏิเราก็จะห่างกัน
ครับ แล้วเจออะไรไหมครับหลวงตา
โอ้ยพูดอะไรกุฏิหลังนั้นเหมือนกับมันคล้ายๆมีสัตว์ชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่สัตว์ในโลกเนี้ย
ไม่ใช่สัตว์ป่าไม่ใช่สัตว์อะไรที่อ๋อ
ไม่ใช่ สัตว์ชนิดนี้มันจะมาเฉพาะกลางคืน แล้วมันจะเอาหัวเนี่ยมาชนเสา
กุฏิกกอกเหรอฮะ
ตึง
ครับ
ตึงพอเราลงมาดูมันก็จะเลิกพอเราขึ้นไปปุ๊บมันก็จะชนอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้หลับได้นอนฮะเชื่อไหมว่า ก่อนเนี่ยใส่สองชั้นก็ตาม
ครับ
ถ้าเรานั่งอยู่ในกุฏิเนี่ยจะเปิดเองเลย กุฏิกกอก
ประตูเปิดเองได้เลยฮะ
ใช่ <laughs>
ก็ตอนนั้นก็มาอยู่ก็มีตัวอะไรไม่รู้นะเป็นขนตาแดงก่ำก็ชนเสานี่แหละ วิ่งชนตุ้มตุ้มลงมาดูก็ไม่เห็นมันก็เจอหลายอย่างอยู่นะ แล้วก็นั่งคุยกันอะไรบางคนบางบ้างมีบางบ้างอยู่เงี้ยชุดของคนลาวอ่ะทหารลาวอะไรอย่างเงี้ยแหละนั่งคุยกันจนจบละ แล้วก็หันมาที่ก็หาย ไม่อยู่ก็นั่งคุยหน้าบันไดนี่แหละแล้วก็ชีพระมาผมก็นิมนต์ขึ้นไปกินกาแฟกำลังจะชงกาแฟหันมาอีกทีก็หายหมดอีกอันนี้ตอนนี้กลางวันนะ ประมาณ6 โมงเย็นฝนตกๆเนี่ยจะมีกลิ่นเลือดอยู่แถวเนี้ย ใครเข้ามาอยู่ก็เหมือนกันเขาก็ได้กินเจอบ่อยเจออาทิตย์นึงก็ 2-3 หนนั่นแหละบางทีก็เดินไปหาหลวงตาเงี้ยก็เดินตามหลังมาถ้าไม่กล้าหันหลังก็มาก็มี ไม่กล้าดูก็มีบางครั้ง